สวัสดีครับ ผมชื่อหมอพิสิทธิ์ตันติพัฒนากุล อยู่ที่ iBaby Fertility and Genetic Center ครับ
医生，请问怀孕后测不到胎心怎么办？
หลังใส่ตัวอ่อนท้องไปแล้วเนี่ยนะฮะก็ต้องมาดูว่าตอนที่เราอัลตราซาวด์เนี่ยเราอัลตราซาวด์ตอนอายุครรภ์เนี่ยเท่าไหร่นะฮะซึ่งถ้าอัลตราซาวด์ตอนอายุครรภ์เนี่ย6สัปดาห์เนี่ยก็มีบางคนเหมือนกันที่เราอาจจะไม่เห็นหัวใจเต้นนะฮะฉะนั้นถ้า 6 สัปดาห์แล้วยังไม่เห็นเนี่ยเราอาจจะต้องรอไปถึง 7 สัปดาห์หรือ 8 สัปดาห์นะฮะเพื่อดูหัวใจอีกทีหนึ่งซึ่งถ้า 7-8 สัปดาห์แล้วยังไม่เห็นหัวใจเนี่ยก็ถือว่าตัวอ่อนตัวนั้นเนี่ยอาจจะมีการพัฒนาการที่ปกติ หรือว่าเขาเรียกว่าเป็นการตั้งครรภ์ที่มีแต่ถุงนะฮะ แต่ว่าบางคนก็มีที่ว่าเห็นหัวใจแล้วนะฮะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยหัวใจก็หยุดเต้นไปนะฮะอันนี้ก็ถือว่าอาจจะเป็นปัจจัยที่ตัวอ่อนเองอาจจะโครโมโซมผิดปกติ หรือว่าตัวอ่อนของเขาเองเนี่ยอาจจะมีการพัฒนาการที่ไม่ดีเท่าที่ควรนะฮะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นที่ตัวแม่เองก็ได้นะฮะเป็นที่แม่เขาอาจจะมีอะไรบางอย่างในร่างกายเนี่ยทำให้ตัวอ่อนเนี่ยมีการหยุดเต้นของหัวใจไปนะฮะ คือหลังจากที่ตัวอ่อนหยุดเต้นหัวใจไปแล้วเนี่ยนะฮะถ้าเราจะกำลังใช้ฮอร์โมนอยู่นะฮะในการ ใส่ตัวอ่อนใช่ไหมฮะต้องใช้ฮอร์โมน ซึ่ง เราอาจจะ ลองหยุดฮอร์โมนต่างๆเหล่านั้นดูนะฮะเพื่อให้ฮอร์โมนลดระดับลง หลังจากฮอร์โมนลดระดับลงแล้วเนี่ยประมาณสัก 2 สัปดาห์นะฮะเราก็มาดูอีกทีหนึ่งว่าเขามีการหลุดของตัวอ่อนหรือเปล่านะฮะซึ่งถ้าไม่มีการหลุดของตัวอ่อนเนี่ยเราอาจจะต้องเลือกที่จะเอา ตัวอ่อนตัวนั้นเนี่ยออกจากมดลูกนะฮะซึ่งอาจจะเป็นการดูดออกมาหรือว่าเป็นการขูดมดลูกออกมาก็ได้นะฮะ ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่มารับชมคลิปวิดีโอนี้นะฮะถ้าใครมีปัญหาอะไรสงสัยก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาได้ใต้วิดีโอแห่งนี้ ทีมงานของเรายินดีที่จะตอบคำถามทุกคำถามโดยทันทีฮะ